สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง The Garage Master ครับ วันนี้ 120,000 กิโลเมตรนะครับ กับการซ่อมเพลาขับนะครับ แบบมืออาชีพครับ ใน Toyota Camry ACV41 นะครับ FC ของช่องเรานะครับ ก็สงสัยว่าเราซ่อมรถทั่วไปไหมในระบบต่างๆนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าเราซ่อมทุกระบบของรถยนต์นะครับ ไม่ใช่งานแก้ปัญหาอย่างเดียวนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดถูกใจนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆของเราครับ กับการซ่อมรถยนต์เชิงลึกนะครับ และนี่คืออีกหนึ่งปัญหานะครับของรถยนต์ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับที่ต้องเจอทุกคันครับก็คือปัญหาเกี่ยวกับเพลาขับนะครับ คันนี้ใช้งานมา 127,380 กิโลเมตรครับมีปัญหาคือยางกันฝุ่นเพลาขับขาดนะครับ งานซ่อมทั่วไปเราก็รับซ่อมนะครับ ไม่เพียงแต่งานเทคนิคนะครับ เราซ่อมทุกประเภทครับ
สวัสดีครับเคสในวันนี้นะครับ Toyota Camry ACV41 นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับปัญหาก็คือยางกันฝุ่นเพลาขับขาดนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการตรวจเช็คนะครับแล้วก็ทำการแก้ไขนะครับ เป็นอาการปกติของรถยนต์ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับกันฝุ่นเพลานะครับเพลาเนี่ยจะใช้เป็นระบบ CV joint นะครับก็คือเป็นเพลาข้อต่อแบบความเร็วคงที่นะครับก็คือเป็นหัวเพลาขับนั่นเองนะครับจะมีหัวเพลานอกและหัวเพลาในนะครับซ้ายขวานะครับซึ่งเป็นจุดอ่อนนะครับในการใช้งานเมื่อผ่านการใช้งานเนี่ยยางกันฝุ่นตัวนี้ก็จะขาดนะครับ เป็นเรื่องปกติตามอายุการใช้งานครับเดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบแล้วก็แก้ไขกันครับสำหรับเคสนี้ครับ Toyota Camry ACV41 นะครับ
เรามาดูอาการปัญหาของรถคันนี้กันนะครับกันฝุ่นเพลาเนี่ยนะมันขาดนะทำให้จาระบีที่อยู่ด้านในเนี่ยมันกระเด็นออกมานะครับเลอะเต็มไปหมดเลยครับถ้าเราปล่อยไว้นานนะครับสิ่งสกปรกน้ำความชื้นฝุ่นละอองทรายนะครับจะเข้าไปภายในหัวเพลาครับแล้วทำให้เกิดการสึกหรอของภายในหัวเพลาครับ หัวเพลาจะเสียหายและไม่สามารถใช้งานได้อีกเลยนะครับถ้าอันตรายมากๆเลยก็คืออาการเพลาติดขัดนะครับเวลาที่เราขับอยู่แล้วเพลามันล็อกเลยอันนี้อันตรายมากครับ
และตอนนี้นะครับช่างเทคนิคกำลังทำการประกอบนะครับหลังจากที่เราทำการตรวจเช็คแล้วนะครับกันฝุ่นเพลาคันนี้นะครับมีปัญหาก็คือ ด้านในข้างขวาเนี่ยนะฮะกันฝุ่น จะมีทั้งด้านในและด้านนอกกันฝุ่นเพลาด้านในขาดนะครับ ในการที่จะซ่อมเนี่ยจะต้องถอดเพลาออกมาทำนะครับข้างนอกนะครับตรวจสอบแล้วเนี่ยดูอายุการใช้งานแล้วเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกันนะครับเป็นเพลาเดิมจากรถเลยจากโรงงานเลยนะครับไม่เคยทำเลยนะครับเส้นนี้ กันฝุ่นเสื่อมแล้วนะครับเราก็ตัดสินใจนะครับแก้ไขทั้งซ้ายและขวานะครับและนอกในเท่ากับว่ากันฝุ่นเพลาทั้ง4ตัวเนี่ยเราจะจัดการแก้ไขไปเลยพร้อมกันนะครับโครงสร้างของเพลาขับนะครับก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ด้านยาวเนี่ยจะเป็นด้านนอกนะครับ หัวเพลาขับด้านนอกซึ่งจะมีซี่ของ ABS ด้วยนะครับตัวซี่สัญญาณนะครับ ABS ตัวนี้เป็นเฟืองสปายที่จะสวมเข้ากับตัวดุมของล้อนะครับดุมของล้อหน้านะครับแล้วก็ด้านนอกนี่ก็เป็น ตัวเกลียวนะครับสำหรับการขันน็อตนะครับนี่คือหน้าตาเพลาทั้งเส้นนะครับนี่คือด้านในนะครับโครงสร้างด้านในก็จะเป็นลักษณะของหัวกะโหลกเพลา นะฮะแล้วก็จะมีตัวลูกปืนเพลาเนี่ยนะครับเคลื่อนที่เข้าออกนะครับเพราะด้านในกับด้านนอกทำงานต่างกันนะครับ หัวเพลาด้านนอกเนี่ยจะขับเคลื่อนไปด้วยนะครับก็คือจะส่งกำลังความเร็วคงที่นะครับด้านนอกและด้านในเนี่ยนะฮะความเร็วจะคงที่แต่ล้อหน้าเนี่ยนะครับมันจะมีการ บังคับเลี้ยวด้วยก็จะมีระบบบังคับเลี้ยวด้วยเพราะฉะนั้นหัวเพลาด้านนอกเนี่ยนะฮะจะต้องสามารถบิดองศาได้ก็สามารถจะเลี้ยวได้นะครับทำมุมได้ก็จะมีลักษณะของโครงสร้างที่แตกต่างจากตัวหัวเพลาขับด้านในด้านในเนี่ยจะเป็นลักษณะของการเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับตามการทำงานของตัวรถการยืดการยุบของตัวโครงสร้างของตัวรถนะครับความสูงของตัวรถเปลี่ยนแปลงในระยะตัวนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นระยะของหัวเพลาในนะครับก็จะมีลูกปืนอยู่3ลูกนะครับแล้วก็จะวิ่งอยู่ในเสื้อเพลานะฮะเสื้อของหัวเพลาด้านในนะฮะอันนี้ก็เป็นโครงสร้างของเขานะครับซึ่งการทำงานก็จะแตกต่างจากหัวเพลานอกนะครับ แล้วก็จะมีนะครับตัวเฟืองสปายเหมือนกันที่เสียบเข้ากับตัว Final Drive ของตัวห้องเกียร์นะครับหรือตัวเฟืองท้ายนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวที่จะสวมนะครับกันน้ำมันรั่วไหลเนี่ยก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับจะมีซีลอยู่ที่บริเวณเสื้อเกียร์นะครับตัวนี้นะครับจะสวมกันแล้วก็จะสัมผัสกันตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น ในการซ่อมเพลาเนี่ยนะครับนอกจากเราจะเปลี่ยนยางกันฝุ่นแล้วนะครับความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับเราต้องล้างทำความสะอาดหัวเพลาเศษฝุ่นเศษทรายเพราะว่า ยางกันฝุ่นเพลาที่ขาดไปเนี่ยนะฮะมันก็จะทำให้น้ำแล้วก็ฝุ่นละอองทราย สิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยมันเข้าไปในหัวเพลาได้นะครับถ้าเราไม่ทำความสะอาดให้ดีนะครับมันเกิดการสึกหรอครับเปลี่ยนยางกันฝุ่นใส่จระบีใบใหม่ก็ไม่มีประโยชน์นะครับเดี๋ยวมันก็สึกเดี๋ยวมันก็ดังนะฮะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเปลี่ยนยางกันฝุ่นได้เราต้องรักษาความสะอาดให้อยู่ในขั้น 100% เลยนะครับแล้วก็ตรวจสอบชิ้นส่วนภายในของเขาว่ามีตรงไหนที่สึกหรอหรือเปล่านะครับถ้าเราตรวจสอบแล้วมันสึกหรอมากเสื้อ ของหัวกะโหลกด้านใน ของหัวเพลาในเนี่ยมันสึกเป็นร่องนะครับเป็นรอย สึกแบบล้าตัวนะครับแบบร่อนหลุดออกมานะครับอันเนี้ย ต้องเปลี่ยนนะครับอันนี้ก็ประมาณนี้แต่อันนี้คือของแท้โรงงานเลยครับเพิ่งเคยทำครั้งแรกนะครับหลายคนสงสัยว่าไอ้ตัวยางตรงกลางนี่มันคืออะไรนะครับตัวนี้คือตัวกันสั่นตัว damping นะครับตัวซับแรงสั่นสะเทือนนะครับหรือว่า ตัว balance นะครับตัว สมดุลนะครับของเพลาเวลาเพลาวิ่งเนี่ยครับ มันจะเกิดการสั่นสะเทือนเกิดการเหวี่ยงหนีศูนย์นะครับแล้วก็เกิด การไม่สมดุลนะครับตัวนี้จะเป็นตัวรวมน้ำหนักนะครับแล้วก็ทำให้การสั่นหรือแรงสั่นสะเทือนเนี่ยมันถูกหักล้างไปได้นะครับในระดับหนึ่งนะครับถ้าเพลาไม่ได้คดไม่ได้งอนะตัวนี้จะช่วย damping ได้นะครับจะช่วยดูดซับแรงสั่นได้นะครับโอเคนี่ก็คือโครงสร้างทั้งหมดของตัวเพลาขับนะครับ เพลาขับรถยนต์ขับหน้าเนี่ยนะครับก็จะมีเพลาอยู่สองข้างก็คือซ้ายและขวาครับ ก็จะมีเพลาเส้นสั้นและเพลาเส้นยาวนะครับอยู่ที่ตำแหน่งของเพลาแต่ละเส้นครับอยู่ที่การวางเครื่องครับเครื่องอยู่ฝั่งไหนนะครับ เครื่องอยู่ฝั่งไหนเพลาขับฝั่งนั้นนะครับก็จะเป็นฝั่งที่ยาวนะฮะ อยู่ที่การหันหน้าเครื่องครับเพราะว่าเครื่องยนต์รถขับหน้าเนี่ยจะวางขวางหลังจากที่เราทำเพลานะครับอีกด้านหนึ่งนะครับเราต้องมาตรวจสอบนะครับที่บริเวณที่มัน มีปัญหานะครับก็คือจุดที่เห็นนะครับจาระบีกระเด็นเต็มไปหมดเลยเพราะว่าการทำงานของตัวเพลาขับเนี่ยมันจะหมุนนะครับ พอหมุนปุ๊บมันก็จะสลัดตัว จาระบีนะครับออกมากระเด็นเต็มไปหมดเลยตอนนี้เรากำลังเก็บงานทำความสะอาดนะครับก่อนที่จะประกอบตัวเพลาที่เราแก้ไขกลับเข้าไปนะครับ
ตอนนี้เรากำลังประกอบเพลานะครับทั้งเส้นเข้าไปที่ตัว ตำแหน่งของเขานะครับโดยเสียบเข้าไปที่ตัว เฟืองท้ายนะครับทั้งสองข้างนะครับแล้วก็ทำการติดตั้งนะครับอีกฝั่งหนึ่งเข้ากับดุมล้อนะครับในการประกอบนะครับเป็นอันเรียบร้อยนะครับในการประกอบตัวเพลาขับกลับเข้าไปสู่ตัวรถนะครับ
หลังจากมีการชักเพลาออกมาจากเกียร์นะครับจะมีน้ำมันเกียร์บางส่วนไหลออกมานะครับดังนั้นเราต้องตรวจสอบระดับเกียร์อีกครั้งหนึ่งนะครับน้ำมันเกียร์ นะ
เมื่อระดับน้ำมันเกียร์ได้แล้วนะครับเรานำรถออกไปวิ่งทดสอบครับแล้วก็นำไปตั้งศูนย์นะครับเพื่อตั้งค่านะครับในการปรับสูตรล้อนะครับให้อยู่ในเกณฑ์นะครับเพราะว่ามีการรื้อช่วงล่างนะครับจะได้ขับขี่ได้อย่าง แม่นยำแล้วก็มั่นใจได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเคสนี้นะครับเรียบร้อยครับโอเคครับกลับบ้านได้ครับขอบคุณข้อมูลการซ่อมรถนะครับจาก The Garage Master ครับเราเน้นการไล่รถจบนะครับปัญหางานเคสงานซ่อมนะครับงานซ่อมทั่วไปเราก็รับทำนะครับมาตรฐานเดียวกันนะครับ The Garage Master ครับถ้าท่านมีปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์นะครับสามารถโทรเข้ามานัดหมายที่เบอร์ข้างล่างในนี้ได้เลยครับ